สวัสดีคุณผู้ชม หนูอาที่อยู่บนหลังคานั้นเกิดจากสาเหตุนี้ค่ะ ที่ให้ดูไม่ให้ดูเกิบนะ ให้ดูงูในขวดน้ำ ภาษากลางไม่รู้เรียกอะไร แต่ว่าภาษาอีสานก็เรียกว่างูกะบาค่ะ เป็นงูที่มีพิษ ครั้งนี้คือเจ้าเสี่ยวฟูเจอและนั่งเฝ้าค่ะ แม่ผิดสังเกตก็เลยเดินไปดู ปรากฏว่าเป็นงู งูก็จะอยู่แถวล้อรถติดกับสังกะสีนั่นแหละ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันมีพิษร้ายแรงก็เลยจำเป็นต้องปลิดชีพเขานะ เนี่ยก็ขึ้นบ้านมาก็นอน เจ้าเสี่ยวฟูก็นอน คือเดี๋ยวนี้ก็เริ่มนอนน่ากลัวแล้วนะเจ้าเสี่ยวฟูซะนั้นนะ ช่วงนี้เขาหน้าฝนไม่มีที่นอน ที่นอนข้างล่างเปื้อน ก็เลยต้องขึ้นมานอนข้างบน ทุกคนก็เลยจะได้เห็นแมวนอนข้างบนช่วงนี้บ่อยหน่อยก็อดทนเอาหน่อยนะ ฝนก็ตกเกือบทุกวันแหละ แต่ว่าน้ำยังไม่ท่วม แต่ถ้าน้ำท่วมเมื่อไหร่จะมารีวิวทันทีเลย อันนี้ก็หนูอายนอนที่ประจำของตัวเอง ส่วนนั้นก็เจ้าเสี่ยไปเป็นแมวง่ายๆนอนได้ทุกที่ ส่วนเจ้าเออนอนในกรงค่ะ พอบ่ายนิดๆก็ต้องออกมาลาดตระเวนดูที่ค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าขายที่ให้แต่ว่าไม่มีเงินซื้อ ที่แพงเหลือเกิน มาคนเดียวแบบมั่นใจใช้เรดาร์จากดาวเทียม เอ้ยเจอเสย กลับมาก็ต้องมาเจอแมวตัวเองหลับอีกค่ะ วันๆไม่ทำอะไรมีแต่นอน ไม่คิดจะลุกบ้างเลย ดู โอ้ลุกแล้ว ลุกเพื่อ บิดขี้เกียจ แม่บอกเจ้าเออนะเหมือนนะ เหมือนฉันนี่แหละ แม่บอกเหมือนฉันมาก ดูท่าเห่านอนก็เหมือนทุกอย่างเลย เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาที่ดีนะ พัฒนาจากแมวมาสู่คน และพัฒนาจากคนไปสู่แมวอีกทีหนึ่ง เมื่อวานนี้คือมีบอลก็คือวุ่นวายมากค่ะ ก็เลยต้องจับแมวเข้ากรงก่อนแล้วมานั่งดูบอล เจ้าเสี่ยไป อยากดูบอลด้วย ไม่ใช่ค่ะ อยากเล่นพัดลม แต่พัดลมนั้นได้คอหักไปแล้วค่ะ คือต้องใช้เทปใสพันนะ ไม่งั้นอยู่ไม่รอด เดี๋ยวหาว่าใส่ร้าย มอบหลักฐานเลยค่ะ นี่คืออันนี้ที่เขาขูดนะทุกคน ก็คือจนขาดนะ ถ้าเกิดขาดหมดนี่คือคอหักเลยนะ แต่ถ้าเกิดคอหักก็จะมาติดใหม่เพราะว่าเสียดาย ไม่รู้ยังไงเหมือนซื้อลิ้นชักมาให้แมวได้ปีนขึ้น และมีเขาแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถปีนขึ้น ตัวอื่นคือขึ้นไม่ได้ เรียกให้ลงก็คือไม่ลง จะลงเองไม่ต้องเรียกค่ะ ประมาณนี้ เฮ้ย ไม่ได้เหนื่อยเลย ไปกันเถอะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย